สวัสดีค่ะ คลิปนี้ชีลองฟาร์มก็พามาเลี้ยงวัวนะคะ วัวสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงกันก็จะเป็นวัวเนื้อนะคะ สายพันธุ์เนื้อ อันนี้ก็จะเป็นแองกัสนะคะ วัวสาวน้อยแองกัสนะคะ ทางเราก็ได้ทำการซื้อมานะคะ นี่นะคะ ซื้อมา นางค่อนข้างจะผอมนะคะ ซื้อใน Facebook นี่แหละค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นางก็อ้วนแล้วนะคะ ทางเราเอามาเลี้ยงค่ะ ก็อ้วนขึ้นแล้ว เป็นวัวสายพันธุ์เนื้อที่คน ส่วนมากจะนิยมเลี้ยงนะคะ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นบรามันนะคะ อันนี้บรามันแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้องกำไลนะคะ ลูกแม่ตัวขาวๆนั้นนะคะ ตัวขาวๆนั้นก็จะเป็นวัวบราซิลนะคะ ฮินดูบราซิล ทีนี้เราก็ผสมเทียมกับมิสเตอร์ฮุนตันนะคะ ตัวนี้นะคะแม่สาวเราผสมเทียม ได้เด็กหญิงกำไลมา เป็นลูกกระทบนะคะ จะเป็นโครงสร้างใหญ่แต่เนื้อหนังมาบรามันนะคะ ก็จัดว่าเป็นวัวบรามันนะคะ แต่ทางวงการวัวเขาจะเรียกลูกกระทบนะคะ แม่เป็นบราซิลนะคะ ฮินดูบราซิล นี่นะคะวัวบรามัน สีขาวเป็นบรามันฮินดูบราซิลนะคะ ขอโทษค่ะ ตัวแดงๆนั้นจะเป็น บรามันแดงนะคะ พ่อของเขาบรามันแดงคู่เลยนะคะ พวกสายพันธุ์เนื้อนี่เขาจะกิน หญ้าเก่งนะคะ กินหญ้าดี แล้วก็อัตราการอ้วนไวนะคะ เนื้อก็จะมาเยอะกว่าฮินดูบราซิลนะคะ นี่นะคะ ดูเนื้อหนังสิคะ น้องกำไลสวยมากๆเลยนะคะ ลูกสาวมิสเตอร์ฮุนตันนะคะ เนื้อหนังมาเลยนะคะ ท้ายสูงใช้ได้นะคะ อันนั้นตัวขาวๆนั่นก็จะเป็นแม่เขานะคะ แม่เด็กหญิงกำไล ทางเราก็ได้ทำการเลี้ยงนะคะ ก็การเลี้ยงของเราก็จะเป็นปล่อยเลี้ยงแบบนี้นะคะ ไม่ได้ใช้หัวอาหารนะคะ วัวของเราไม่ใช้หัวอาหาร เนี่ยก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกนี่ก็จะเป็นลูก ไอ้พริกแดงนะคะ ตัวกลางที่แดงจัดนั้นก็ จะเป็นลูก ปีเตอร์นะคะ แม่เขาสีดำมันก็จะออกแดงนะคะ อันนี้เด็กหญิงกำไลลูกฮุนตัน แล้วก็วัวเนื้ออีกตัวก็จะเป็นชาโลเล่นะคะ พันธุ์ชาโลเล่นี่ก็โตไวนะคะ กินหญ้าดีนะคะพวกนี้ นี่นะคะ นี่ ลูกสาวฮุนตันกับลูกสาวไอ้พริกแดงนะคะบราโวนะคะ แม่สีขาวทั้งคู่นะคะ แม่เป็นฮินดูบราซิลนะคะ ก็จะโครงสร้างใหญ่กว่าบรามันกับบรามันแท้จะโครงสร้างเล็กนะคะ ถ้าเราเอาผสมกับฮินดูบราซิล ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ไม่แดงมากนะคะ เพราะว่าแม่สีขาว ก็จะเป็นสี ใบตองแห้งหรืออะไรเนี่ยค่ะ อันนี้แองกัสของเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มของเราด้วยนะคะ